ป้าศรีเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพรักมากๆ มีความผูกพันมากๆถึงมากที่สุดอ่ะ ก็กราบลาป้าศรีแล้วก็ ความทรงจำระหว่างเราสองสองคนที่มันงดงามมากๆ มันก็จะอยู่ในใจของ ดาวเนี่ยตลอดไปนะคะ แล้วก็วันหนึ่งเราก็จะได้พบกันค่ะป้าศรี
แฟนละครยังคงเศร้าหลังจากที่ได้ทราบข่าวการจากไปของนักแสดงอาวุโสคุณย่าบรรเจิดศรียมาภัย ที่จากไปอย่างสงบด้วยโรคชราในวัย หนึ่งร้อย ปี ซึ่งมีการสวดพระอภิธรรมศพเมื่อวานนี้เป็นคืนแรกวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน โดยงานจัดขึ้นที่ศาลาสิบ วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร ภายในงานมีเหล่าบรรดานักแสดงที่เคยร่วมงานกับคุณย่ามาร่วมไว้อาลัย หนึ่งในนั้นก็คือดวงดาวจารุจินดาที่มีความรักและความผูกพันกับคุณย่าก็มาร่วมงานด้วยเช่นกัน ไปฟังอาดวงดาวเปิดใจถึงคุณย่าบรรเจิดศรีกันค่ะ ว่ามีความรักความผูกพันกันขนาดไหน
ก็ คือตกตกใจอันดับแรกก่อนเลย เพราะว่าปกติอ่ะจะไปกราบสวัสดีปีใหม่พี่แดงศรยากับป้าศรีอ่ะทุก
ค่ะ
ทุกปีเลยค่ะ พอปีใหม่ก็จะไปทุกปีทุกปีมาสองปีที่ไม่ได้ไปคือไปแต่ไม่ได้เจอกันกับพี่แดงกับป้าศรีเพราะว่า
ค่ะ
ทุกทีเราจะไปแถวๆวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบธันวาแต่เนี่ยพอเรามีหลานมีมียาเราก็วางแผนกันว่าพอปลายปีอ่ะเราจะไปเขาใหญ่ไปเที่ยวพาหลานไปเที่ยวอะไรก็เลยไม่ได้เจอกับกับป้าศรีกับพี่กับพี่แดงเลยเนี่ยคือสองปีเต็ม
ค่ะ
แล้วก็แต่ก็คอยคอยฟังข่าวคอยอะไรนะแล้วท่านก็เพิ่งเลี้ยง ครบอายุครบร้อยปีไปอ่ะ
วันเกิด
พอปุ๊บอ้าว ก็เลยแบบเออตกใจ
ใจหาย
ก่อน
ใช่ค่ะ
ก่อนก่อนหน้านี้พอจะทราบไหมคะว่าคุณยายป่วยหรืออาการเป็นยังไงบ้างเข้าโรงพยาบาลด้วยอะไรอย่าง
ก่อนที่คุณยายจะ เข้าโรงพยาบาล
รู้รู้บ้างเพราะว่าป้าศรีอ่ะตอนที่ท่านเล่นละครอ่ะอยู่ด้วยกันเล่นละครอะไรกันป้าศรีอ่ะชอบกินน้ำอัดลม
เงี้ยค่ะ อืม
แล้วก็กระดูกอ่ะมันหายไปเลยอะค่ะ
ค่ะ
กระดูกหายไปเราก็รู้เรื่องตรงนี้แล้วว่ามีการผ่าตัดกระดูกนู่นนี่นั่นแต่ทุกครั้งที่เราไปเยี่ยมก็จะคุยจะอะไรต่ออะไร เออเหมือนเดิมไม่ได้เพียงแต่ว่าไม่ได้ ลุกขึ้นมาแบบเหมือนเดิมก็คือแบบนั่งแล้วคุยกันกับกอดกันคุยต่ออะไรต่ออะไร เออพอมารู้อีกทีก็อ้าว พี่เนี่ยเมื่อกี้ก็ถามพี่แดงว่าเรื่องราวเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ท่านก็ไปสบายนะจริงๆก็
อืม
หลับหลับไปสบาย
ถ้านับความผูกพันของคุณอากับ
โอ้โหมาก
คุณยาย
มาก
ยาวนานกี่สิบปีแล้วคะ
มากโอ้ยอย่าพูดน้ำตาจะไหล มากเลยค่ะเพราะว่า คือเล่นด้วยกัน คู่กรรมนะคู่กรรมคู่กรรมเนี่ยตั้งสติก่อน น้ำตาจะไหล เดี๋ยวแป๊บนึง <coughs> คืออาดาวกับป้าศรีอะเล่นละครด้วยกันตั้งแต่คู่กรรม
นี่คือเรื่องแรก
ที่เรื่องแรกค่ะ แล้วคู่กรรมเนี่ยจะเป็นอะไรที่ใช้เวลายาวนานในการถ่ายทำเนี่ยมากเลย แล้วตัวเราเองเนี่ยเรามาจากการที่เราเป็นนักพากย์ เพราะฉะนั้นเราจะติดเสียง ติดเสียงสวยพากย์นางเอกอะไรตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหลังก็ต้องมาให้คือเหมือน reshoot อะ reshoot เราตลอด การที่เราอยู่กับทุกๆคนในกองถ่ายไม่ว่าจะเป็นเบิร์ดไม่ว่าจะเป็นน้องกวาง ไม่ว่าจะเป็นป้าศรีอะมันคือโอ้โหอยู่กันแบบทุกวันนะคะเหมือนกับเราเนี่ยเลิกเลิกหยุดหยุดการพากย์หนังเลยเพื่อมุ่งไปสู่การเล่นละครเป็นแม่ออนเนี่ยเพราะว่าเราเราอยากเราอยากอยากเล่นบทนี้ด้วยในในในอดีตเราเคยพากย์เป็นคุณเจนลาเป็นอังสุมาลินเพราะฉะนั้นชีวิตที่เราอยู่ด้วยกันกับป้าศรีเนี่ยเล่นด้วยกันหลายต่อหลายเรื่องมากแล้วก็ป้าศรีเนี่ยนอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วป้าศรีก็ยังดูแลดูแลกองอ่ะเหมือนกับคุมเรื่องการเงินดูนู่นดูนี่แล้วก็ป้าศรีก็เป็นสาวนักซิ่งก็จะขับรถเองขับรถเร็วก็จะเป็นแบบแซวกันอะไรกันในในกองตลอดเวลานั้นป้าศรีเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพรักมากๆมีความผูกพันมากๆถึงมากที่สุดอ่ะเป็นแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่าคืออาดาเข้าใจนะว่าเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วท่านก็แบบหลับไปสบายที่แดงบอกว่าท่านก็หลับหลับไปก็แล้วก็อยู่มาร้อยปีก็แข็งแรงอยู่นะก็เพียงแต่ว่าเรารู้สึกใจหายในส่วนของเราว่าเอ้ยคือถ้าเราได้มีโอกาสเจอกันอีกสักครั้งหนึ่งนะหรืออย่างน้อยวันที่ครบร้อยปีแล้วเราได้ได้ไปร่วมงานนะมันคงจะรู้สึกดีกว่านี้อันนี้มันก็เลยแบบ
อันนี้มันก็เลยเป็นความเสียใจของ
แต่ทุก
ติดอยู่ในใจนิดนึง
ป้าดาวที่ยังติดอยู่ในใจไหม
ไม่ไม่ก็คือไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็เก็บเก็บสิ่งดีๆที่ที่เรามีต่อกันเนี่ยเอาไว้นะคะเป็นความทรงจำที่งดงามมากๆเอ่อสุดท้ายที่ป้าศรีมามาเล่นละครกับเราก็คือสายโลหิต
ค่ะ
ก็มารับเชิญนะเป็นอะไรสักชื่ออะไรสักตัวเนี่ยดาวก็จำไม่ได้แล้วในเรื่องสายโลหิตอะมารับเชิญอันนั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ได้ร่วมแสดงด้วยกัน
อืม
อันนั้น
คุณอาเล่นละครกับคุณยายกี่เรื่องอะคะทั้งหมด
โอ้โห
จำได้ไหม
ไม่ได้เลยจำไม่ได้เยอะมาก
ไม่ได้เพราะเยอะใช่ไหมคะเยอะมาก
เยอะมากคือนอกจากเล่นละครด้วยกันแล้วอย่างที่บอกอะป้าศรีก็ยังมาดูแลที่กองคือถึงว่าถึงป้าศรีไม่ได้เล่นเรื่องนั้นแต่ป้าศรีก็มาดูแลที่กองนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไรแล้วก็จะแซวกันตลอดแล้วก็คุณหมวยสุภาพรคำนวณศิลป์น่ะก็รู้ว่าป้าศรีชอบชอบทานน้ำอัดลม
อืม อ่า
คุณสุภาพรก็จะแบบ service เสิร์ฟตลอดรักทุกคนรักป้าศรีหมดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นความรักความผูกพันความทรงจำที่แบบงดงามมากๆแล้วป้าศรีจะใจดีมาก
โลโก้แห่งการใจดี้ยิ้ม
ยิ มใจดีมากใจดี ยิ้มแล้วป้าศรีก็มีความสุขในการที่เล่นละคร
ค่ะ
เวลาได้เล่นละครมากองถ่ายมาอะไรป้าศรีจะมีความสุขมากๆเลย
สิ่งที่เป็นต้นแบบของนักแสดงรุ่นหลังๆเลยค่ะอาดาวคิดว่าคืออะไรอะคะที่แบบเฮ้ยอาคุณยายเป็นต้นแบบที่น่ารักที่ดีมากๆเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ป้าศรีไม่ไม่เคยไม่เคยได้ยินป้าศรีบ่นเลยนะ
อืม
สักคำหนึ่งไม่เคยเลยแล้วก็บทก็จำแม่นท่องบทมาอะไรมาถึงแม้ว่าช่วงหลังๆจะแบบว่าใช้วิธีแบบใส่หูฟังนะแต่ว่าช่วงแรกๆที่ท่านท่านจำบทเองได้แล้วท่านก็ท่องบทแล้วก็เล่นแบบ คือเป็นคุณยายซึ่งแบบ น่ารักตอนเล่นกนกลายโบตันกับเราอ่ะท่านก็เล่นเป็นแม่เราแล้วในเรื่องเราอ่ะไปแต่งงานกับคนจีนแล้วไปอยู่ที่เมืองจีนอ่ะแล้วแม่เนี่ยไปหา อ่ามาไปหากันอะไรโอ้โหมันแบบประทับใจซาบซึ้งมาก
วิวิธีการทำงานของคุณยายที่อาดวงดาวแบบซึมซับมามาใช้กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะว่าแบบวิธีไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยู่ด้วยกันคือป้าศรีก็แบบพวกเราถ่ายไปออกไปนะละครสมัยก่อนน่ะ
ค่ะอืม
ท่านก็อายุเยอะกว่าเราเยอะอะแต่ไม่เคยได้ยินป้าศรีบ่นว่าเหนื่อยหรืออะไรเลยคือแบบ
อ๋ออันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าแบบเป็นต้นแบบที่ไอ้นี่เลยใช่ไหมคะ
สู้ ใช่ก็สู้สู้กันไปก็อยู่ด้วยกันมีความสุขมีความรักมีมีรอยยิ้ม อ่าในในช่วงพักเบรกไม่ได้ถ่ายก็คุยเล่นกันอะไรกันแบบมีความสุขอะเหมือนเป็นครอบครัว เลย
อืม
อ่ะคุณอาดาวขอโทษนะคะวันนี้คุณอามาบอกอะไรกับป้าศรีบ้าง
ก็บอกบอกกราบลา กราบลาแล้วก็บอกว่าอืม <laughs> ไม่เป็นไรวันหนึ่งเราก็เจอกันนะคะวันหนึ่งเราก็เจอกันตอนนี้ก็กราบลาป้าศรีส่งป้าศรีไปอยู่ไปเป็นนางฟ้าไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ป้าศรีที่แสนดีน่ารัก แล้วก็อบอุ่น รักทุกคนใจดีกับทุกคนหมดไม่เคยเห็นป้าศรีดุเลย ตั้งแต่ตั้งแต่ทำงานกับป้าศรีมาไม่เคยป้าศรีดุเลยแม้แต่ครั้งเดียวมีแต่รอยยิ้มมีแต่เสียงหัวเราะใครแซวใครแหย่ใครอะไรป้าศรีก็จะยิ้มหัวเราะแล้วก็ ตั้งใจทำงานแล้วก็มี inner ดีมากอย่างเล่นกับเราในฉากที่แบบเจอกันแม่ลูกเนี่ยจึ๊กเนี่ยป้าศรีโอ้โหน้ำตาร่วงจึ๊ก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 คือแบบเป็นวิญญาณนักแสดงอย่างอย่างเต็มที่เต็มเปี่ยมคือป้าศรีเนี่ย
อืม
แล้วก็จำบทจำอะไรคือจำคิวจำอะไรโอ้สุดยอด
อืม
ก็กราบลาป้าศรีแล้วก็ ความทรงจำระหว่างเราสองสองคนที่มันงดงามมากๆมันก็จะอยู่ในใจของ ดาวเนี่ยตลอดไปนะคะแล้วก็วันหนึ่งเราก็จะได้พบกันค่ะป้าศรีขา
หลาย
หลับให้สบาย
อืมหลายๆคนก็ให้คุณยายยกคุณยายเป็นเป็นนักแสดงทรงคุณค่าของวงการบันเทิงบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยคุณอาแบบรู้สึกไงว่าภูมิใจหรือว่าแบบ
เราก็ภูมิใจสินะคะในฐานะที่แบบเราก็เปรียบเหมือนหลานคนหนึ่งของของป้าศรีนั่นแหละได้ทำงานร่วมกันมาอย่างยาวนานหลายปี
ค่ะ
มาก คู่กรรมนี่ตอนนั้นอายุสามสิบกว่าเอง นะคะ
อืม
แล้วตอนเล่นสายโลหิตไม่ไม่รู้กี่กี่เท่าไหร่อะ
อืม
สายโลหิตหกสิบยังไม่รู้จำไม่ได้อะลืมเลือนอะ
อา อืม
ต้องไปดูตามตามตามนั้นว่า
ค่ะ
เออตอนนั้นสายโลหิตคือน้องนาวเนอะ
ใช่ใช่ใช่น้องนาว
น้องนาว ถึงหกสิบหรือยังไม่รู้ไม่มั่นใจเหมือนกันจำไม่ได้แล้วค่ะเพราะตอนนี้ก็เจ็ดสิบสามแล้วตัวเองก็จำไม่ได้
แอดเชื่อว่าแม้ว่าคุณย่าจะจากไป แต่ผลงานต่างๆที่คุณย่าเคยได้สร้างความสุขให้กับแฟนละครนั้น จะยังคงอยู่ในความทรงจำตลอดไป